Be careful. ไปไหนกันล่ะ เอาต้นไหนดี ต้นไหนดีคะ ต้นไหนดีคะ กำลังแตกยอดเลย เอาต้นนี้ดีกว่าไหม <laughs> ออกดอกแล้วเนี่ย เอาต้นไออีตัน Don't splashing It's water go to me. ไปดูมะกรูดนะคะ ดูต้นมะกรูดนะคะ นี่ไง
Wait, so this is your time?
มะกรูด ครับ
Uh,
มะกรูด
so wet.
Is that wet?
Yeah.
อ่ามันเปียกเขา รดน้ำต้นไม้ลูก สวน สวนผักที่เบลเยียมนะคะ กว้างใหญ่มาก
Is this glass?
เฟื่องฟ้า
No, not.
No มะเขือ